สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว YouTube นะคะ ทุกๆท่านเลยค่ะ แล้วก็เพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปของเรานะคะ วันนี้ปุ้ยพาเพื่อนๆมาดูปลาหางนกยูงหูช้างนะคะเพื่อนๆ ปุ้ยเลี้ยงไว้ในกาละมังนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ ไปถอนต้นบอนมาใส่ไว้ต้นนึง รากมันเยอะดีค่ะ ไม่ได้ใส่ดินนะคะ ก็ใส่ไปทั้งต้นนี่แหละ เพราะยังไม่ได้เตรียมดินนะคะ พอดีเข้า ออกไปข้างนอกนะคะ ไปซื้อกับข้าว แล้วเห็นบอนเนี่ยค่ะ แล้วเห็นบอน น่าจะเป็นบอนธรรมดานี่แหละ แต่ว่าเห็นมันมีสีด่างๆ ปุ้ยก็เลยถอนมานะคะ เพราะมันสวยดี นี่นะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะด่างต่อไปไหม ก็เลยลอง ถอนมาไว้ในบ่อปลาดูนะคะเพื่อนๆ จะประมาณนี้นะคะ ก็เลย เอามาไว้ในกะละมังบ่อปลาไปก่อน เป็นธรรมชาติดีค่ะ เลี้ยงไว้ดูสวยงาม ส่วนอาหารปลาก็ใส่วันละครั้งนะคะ เพราะว่าใส่บ่อยไม่ได้นะคะ ปลา อ่า มันจะท้องอืดตายนะคะเพื่อนๆ ให้กินวันละครั้งก็พอค่ะ กันปลาท้องอืดแล้วก็กันน้ำเน่าด้วยนะคะ กลำ ไอ ถ้าใส่อาหารเยอะน้ำมันจะเหม็นนะคะ แล้วเราจะได้ไม่ต้องถ่ายน้ำบ่อยนะคะเพื่อนๆ เลี้ยงไว้ดูสวยงามสวยดีค่ะ เช้ามาก็ดูบอนสีบ้าง ดูปลาหางนกยูงในกะละมังบ้าง คืออะไรอะไรมันก็จะมีชีวิตชีวานะคะเพื่อนๆ มันสดชื่นดีน่ะ และอยู่ที่ไหนจะต้องมีน้ำเลี้ยงปลาหางนกยูงไม่ว่าจะยังไงก็ตาม เราอยู่อย่างนี้นะคะเพื่อนๆ เราจะหาซื้ออะไรที่มาเป็นอุปกรณ์เลี้ยงเนี่ยมันก็ยากอยู่นะ เพราะว่า ปุ้ยนะอยู่ห่างห่างไกลความเจริญอยู่นะ เพราะว่ามันจะซื้ออะไรมาอุปกรณ์อะไรมาแต่ละอย่างมันไม่ใช่ว่า ไปซื้อมาแบบง่ายๆเหมือนอยู่ที่สุพรรณนะคะ ตั้งแต่ปุ้ยมาอยู่ที่จันทบุรีก็ เราจะอยู่ตามสวนผลไม้เลยนะคะเพื่อนๆ เราจะอยู่ไกลจากตัวเมืองมากนะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็ไม่ได้ออกไปบ่อยนะคะ นานๆปุ้ยจะออกไปสักทีนะคะ ไปซื้อ ของแบบจะซื้ออะไรเนี่ยคือต้องจดใส่กระดาษไปเลยนะคะเพื่อนๆ อาหารปลาเอยแล้วก็ กระถางเอยดินเอยกับข้าวหรืออะไรก็แล้วแต่ของใช้จิปาถะ เราจะซื้อไป แบบทีเดียวเยอะๆเลยนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ออกไปข้างนอกบ่อยนะคะ ก็มองซ้ายมองขวานี่ก็จะเห็นแต่ต้นทุเรียนเห็นแต่ต้น ต้นไม้ป่ายางต้นปาล์มอะไรแบบเนี้ยค่ะ จะอยู่รอบๆตัวตามเขาตามอะไรอย่างนี้นะคะปุ้ยก็เลยแบบว่าชอบ ชอบเลี้ยงปลาหางนกยูงไว้บ้างเพื่อเอาไว้ดูแบบแก้เหงานะคะเพื่อนๆดูมันเพลินนะคะเพื่อนๆ เช้ามาไม่ใช่ว่า เอ่อทำแต่งานอย่างเดียวนะคะเพราะว่าเช้ามาก็อ่าแล้วเช็คบอลสีแล้วดูแล้วชื่นตาชื่นใจดีจัง แล้วก็ให้อาหารปลาดูปลากินอาหารอะไรอย่างเงี้ยมันเพลิน เห็นไหมคะเนี่ยสวยสีสวยสดใสเชียวค่ะหูก็ใหญ่เบิ่มเนี่ย ตอนแรกก็มีแค่สองคู่นะคะเพื่อนๆปลาเนี่ยมีแค่สองคู่แต่ตอนนี้ขยายพันธุ์เยอะแล้วแล้วสวยด้วยนะคะหูนี่ใหญ่เบอะบะเลยค่ะเนี่ย ดำเมี่ยมเลยค่ะเนี่ย โอเคค่ะเพื่อนๆก็คลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยจ้า